สวัสดีจ้า เมื่อกี้ไปเด็ดมะม่วงมาลูกนึงจ้า อยู่หลังบ้าน มาทำพริกเกลือ มะม่วงคลุกพริกเกลือให้ลุงมนกิน มาดูกันว่าลุงมนกินแล้วจะเป็นยังไง <laughs> แซ่บหรือไม่แซ่บ
คนบ่ทั่ว
คนบ่ทั่ว อย่างเงี้ย กินโชว์ดู ไม่เอามือหยิบ เป็นไงจ๊ะ เค็ม เปรี้ยว แซ่บอีกอะ แซ่บ ไอ้จะคำโชว์ โชว์ อือหือ แก้ร้อนจ้ะเนี่ย <laughs> มาเด้อ มะม่วง มะม่วงจ้า คลุกพริกเกลือ แซ่บๆ จ้า